เอาละครับ เสร็จแล้วครับ ติดโซลาร์เซลล์ คันนี้ รถซาเล้ง จักรยานไฟฟ้า ครับ ติดโซลาร์เซลล์แผงสองร้อยวัตต์ครับคันนี้เป็นแผงชนิดบางน้ำหนักเบา ครับผม สองร้อยวัตต์แล้วก็ใช้ solar charger เอ็ม พี พี ที นี่ครับ solar charger เอ็ม พี พี ที นี่ครับ แผงชนิดบางครับน้ำหนักเบา คันนี้ วิ่งไปชาร์จไปครับ ติดตั้ง ตัวจัดเก็บแบตเตอรี่ ลิเธียม เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมครับคันนี้ เนี่ยแผง โมโนครับแผง ชนิดแผงโมโน รับติดตั้ง รถไฟฟ้า ติดโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับ ติดโซลาร์เซลล์แผงน้ำหนักเบามากอันนี้เป็นแผงรุ่นใหม่ ครับผมโซลาร์เซลล์ น้ำหนักเบาครับอันนี้ประมาณไม่ถึงกิโล แผง ครับติดตั้งคู่กับ ซาเล้งสามล้อไฟฟ้า ดัดแปลง ดัดแปลงมาจากจักรยานครับ ตัวรถเป็นรถจักรยานแปลงเป็นไฟฟ้า ติดซาเล้ง แล้วก็ใส่แผงโซลาร์เซลล์ครับผม คันนี้ วิ่งครับทำความเร็วได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวนี้ไม่ต้องชาร์จเลยครับตัวนี้วิ่งได้เลย วิ่งได้ไปทั่วเลยครับคันนี้ ไม่ไม่ต้องชาร์จครับคันนี้ แบตเตอรี่ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ เอามาใส่ไว้ <coughs> เอามาใส่ไว้สำรองครับ เป็นแบตเตอรี่ตัวหนึ่ง แต่ที่จริงแล้วมันต้องเป็นแบตตะกดกั่ว แบตตะกดกั่วสี่ลูกสี่สิบแปดโวลต์ ติดตั้ง ติดตั้งใส่ได้เลยครับ แต่นี่ ยังไม่มีแบตก็เลยว่า เอาแบตลิเธียมมาใส่แทนก่อน ครับผม นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์ น้ำหนักเบามากครับแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ เนี่ยตัวชาร์จ เอ็ม พี พี ที ตอนนี้กระแสอยู่ที่ หกสิบหก โวลต์ สี่จุดเก้า แอมป์ ครับกระแส กระแสชาร์จ ใครสนใจติดต่อ รถสามล้อไฟฟ้าติดโซลาร์เซลล์นี่บอกนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก สาม ได้เลยครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ แล้วจะมีอะไรมาเสนอ อยู่เรื่อยๆครับ ครับ สวัสดีครับ